ไปใส่ เรียบร้อย สามเผา จับให้ดีเนาะตัวนี้ละกัน เนี่ย โอ้ย อยากเข้าไปดิ เนี่ยจับบักใบให้แล้ว เนี่ยเซตสองเลย ทายากไปครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่น Roxie Offlane ครับ ชิ้นแรกรองเท้ากันสถานะก่อนนะครับ น่าจะยืนเล่นชนกับเวเลสหรือเปล่า รุ่นกับพลังแฝงกับไอเทมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ ดักเฟิร์ดบัตจริงๆ บ่รอดนะ เสียฟิกไปแล้วนะเวเลส เขาดักจับได้เลย จะบีบก่อนนะครับ น้องอ้อยน่าจะเอาคนเดียวได้นะ มังกรเหล็กครับ เพื่อความรวย ชิ้นแรกเป็นกอไฟนะครับ เดินเข้าหา อย่าอยู่ในระยะมันปั่นดูดเลือดนะครับ จะตายนะเนี่ย เงินห่างกันกับมัน200เลยครับ เจอกัน โดดมาดิ มาเลย เนี่ย เรียบร้อย เนี่ย ชุดเดียวตายนี่ผมเจอแบบเนี้ยเนี่ย รอกด2ครับเพื่อมันมา กลับก่อนครับ ได้ป้อมและภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วยืนเล่น แบบตรึง เอาอีกบ่เวเลส หันเสียวกระโดดมา โอ้ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยเผางี้
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
เชียบนครับ เอ็นบนยาวเลยเลยกัน เทคบอกเพื่อนนะ เกมเริ่มตึงแล้ว ฟิกเกอร์เลยเลย ไปใส่ เรียบร้อยสามเผา เอาอีกคนบ่ล่ะ เผาเผา นี่อ่ะเผา จะได้บ่มีจับ มีจับเลยนะเอาบ่ล่ะ ไอ้ขืนมาบ่ โอ้โหจิตสัมผัสตึงตึงตึง กลับก่อนละกัน เวทหน่อยละกัน มันเห็นเฮาบ่เนี่ยมันเดินขึ้นไปเนี่ย จับไผดีเนาะตัวนี้ละกัน เนี่ย จับเป็นตายครับ โอ้โหโอ้โหบ่ได้เดิน เมืองอลิตตึงเลย สวย โอ้โหบ่น่าพลิกเลยมูรับได้ มาสิ่งสุดท้ายสมุดเขียว ย้อนเกิดแล้วเฮาค่อยไปออนะเคลียร์คลิปก่อน นะเอ้าบ่ทันครับ มาเล่นกับย้อนแหละเลทเกมแล้วนะ ข้าอยากเห็นความแรงของเองย้อน โจมตี กลางมีไผเคลียร์อีก โอ้ย แย่จัง ขึ้นบ้านยากแท้ มาเลย ต่อยเปิดก่อน โดดออกเลยนะ เอานี่ก่อนก็ได้ เอ้ย มีคนเปิดประเด็นกันแล้ว โพดิ แบทแมนโมโพไหม โอ้ย ลบจับ เรียบร้อยเลย เอ้า ได้อยู่ มันฟิกเกอร์โยกไหม น้องอ้อยเริ่มเล่นยากแล้วเลทเกมเนี่ย มาเฮาตายตัวเดียวพ่อตาเนี่ย เดี๋ยวคลิปสิบ่สวย มาของเต็มเลยด้วย ไล่สุดเกิน รอย้อนก่อนเถอะ ค้ำหน้าเล่นนะครับเฮา เพื่อมีคนสิมาเคลียร์เฮาจับเลย เนี่ย เอาดิ สวย ตายเฮาด้วย ตุ้งแตกบอกเลย เลือดเฮาแทบบ่เหลือแล้ว แต่ก็ฝืน โอ้ย อยากเข้าไปดิ เนี่ยจับบักใบให้แล้ว เนี่ยเซตสองเลย ทายากไปครับ ฟิกเกอร์ดัก น่าจะจบแล้วนะ เหลือแต่อลิส ขึ้นอันนี้เลยแล้วกัน สวยสวยสวย อ้าวมันหน้าเบิด โอ้ย จะผ่านเลย จบบ้านดิเพื่อน ตึงตึงตึง ลงแรกตาแรกครับแบบตึงเลย ประมาณนี้นะครับร็อคซี่ ออฟเลนนะ ดาวที่10ของผม ตึงซะเหลือเกิน ปาไปเกือบ20นาที เม็ดม่วงเลยเหรอใบ ค่า8ตาย1แอสซิสต์6นะครับ เวเลสที่ยืนชนกับเฮา1ตาย5แอสซิสต์2ออกของกันประมาณนี้นะครับ รับดาเมจ 30% นะหลายกว่าชิปอีก ถ้าใครเล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาลงแรงให้เมืองอีกครับ